แล้วครับก็ต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมครับ TorArai วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม t3 arena เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวโหมดทุกโหมดในเกม t3 arena นะครับผมตามที่ตกลงกันไว้ก็คือผมจะเล่นให้เปิดครบทุกโหมดแล้วผมจะมารีวิวนะครับก็ตอนนี้ก็เล่นครบทุกโหมดแล้วนะครับก็มีโหมดเพิ่มมาใหม่ก็คือโหมด Payload โหมดยึดฐานที่มั่นแล้วก็โหมด Deathmatch นะครับซึ่งโหมดทีม Deathmatch กับโหมดพิชิตคริสตัลเนี่ยผมจะไม่รีวิวนะครับถ้าใครอยากรู้ว่ามันเป็นโหมดยังไงก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านะครับก็คือคลิปแรกเลยคลิปแนะนำนะครับโอเคครับเรามาเริ่มตามลำดับที่เราปลดล็อกกันเลยดีกว่าก็คือโหมด Deathmatch นะครับที่เราเปิดมานะโอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า
3, 2, 1.
โอเคครับเริ่มแล้วนะครับขออธิบายในโหมด Deathmatch ก่อนนะครับโหมด Deathmatch ก็คือเราเกิดมาเราจะไม่มีทีมนะครับเราจะสามารถยิงใครก็ได้นะครับ แล้วใครที่สามารถเก็บ kill ครบ เก็บ kill ครบ 12 แต้มก่อนคนนั้นก็เป็นฝ่ายชนะนะครับอุ้ยผมยังไม่ได้ kill เลยอะต้องตั้งใจเล่นนะครับตอนนี้ก็ โอเค ออกซ้ายดีกว่า ฟังเสียงดีๆนะครับ เราจะได้ยินเสียงคู่ต่อสู้อยู่ข้างบนนะครับ โอเคเราได้ไป1 kill ครับ เลือดเราค่อนข้างน้อยนะผมหาที่เพิ่มเลือดก่อน มีคนยิงผมนะเดี๋ยวผม ต้องกลับไปละ ยิง สวย3 kill แล้วครับ ตอนนี้เรายังตามอยู่นะครับตอนนี้ ขอเก็บน้องกลับมาก่อนนะ วาง skill ไว้ก่อน4 kill แล้วครับข้างหลังยิงมานะ โอ้ ตอนนี้ผมได้5 kill แล้วนะทุกคน ก็ เหลืออีก7 kill นะครับผมก็จะเป็นแชมป์ของเกมนี้นะครับมีแต่คนเล่นเก่งๆอ่ะ ulti ต้องหาจังหวะใช้ดีๆนะครับเนื่องจาก ulti ของตัวนี้เขาค่อนข้างที่จะ ต้องหา จังหวะใช้ดีๆหน่อยอุ้ย ผมโดนยิงมาจากข้างหลังอะดิตายอีกแล้วทุกคน หมา เริ่มใหม่ครับตอนนี้ข้างหลังเรามีคนนะฟังจากเสียง เราไม่ต้องห่วง ulti นะครับใช้ไปเลยผมใช้แล้ว ถ้าจะยิงได้อีก โอเคเก็บได้2ตัวคุ้มอยู่ ตอนนี้ต้องรีบขึ้นข้างบนนะครับ ไปตรงกลางเก็บเลือดก่อน โอเค skill เขาค่อนข้างเกรียนนะตัวนี้เขาจะวางลูกไว้ข้างล่างแล้วก็ เฮ้ย ตอนนี้เราก็ยังนำอยู่นะครับเป็นคนที่ เป็นอันดับ1เลยนะครับตอนนี้ก็ห่างจากอันดับ2แค่1 kill โอ้ no ตอนนี้ก็อันดับเท่ากันแล้ว ข้างในมีใครไหมเอ่ยไม่มีมี ผมว่า ตัวนี้เขาเล่นค่อนข้างเก่งนะทุกคน โอเค เราแซงเขาอีกรอบหนึ่งแล้วครับ ข้างหน้ามีคนนะ ผมวางดักไว้ก่อน โอเค ข้างในมีนะ
Sorry, you're trapped.
โอเค เก็บไป2คิวครับ เก็บมาก่อน รอเก็บเลือดนะ โอเค reload ครับ อย่าลืม reload นะครับ โอเค เราขึ้นข้างบนก่อน ต้องขอเพิ่มเลือดก่อนนะครับ อย่ายิงเรา อย่า กด ulti ไม่ทัน โอ้โห ห่างจากอันดับ2 เราคิวเท่ากันกับอันดับ2แล้วนะครับตอนนี้ แต่ตัวเรายิงค่อนข้างแรงนะ โอเค เรา ขาดอีก2คิวเราก็จะชนะแล้วครับทุกคน อย่าโลภครับ อย่าโลภ มีคนอยู่ โอเค เก็บได้อีกหนึ่งครับ ได้อีกหนึ่งหรือเปล่า โอ้โห ไม่ทันนะครับ จังหวะนี้เสียดายมาก วางลงข้างล่างไว้ก่อนนะครับ เผื่อได้ยิงใคร อย่าเพิ่งยิง โอ้ no เราแพ้ เราได้ที่2นะครับทุกคน ว้าว แย่จัดเลย เดี๋ยวขอกดอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมจะขอรีวิวแค่แมตช์ละ2รอบนะครับทุกคน ขอกดอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาขอแก้มือกันดิ ผมติดเกมนี้งอมแงมเลยนะครับ เนื่องจากภาพน่ารักมากนะครับ
Three,
โอเคครับ โอเค มีคนอยู่ด้านขวานะครับ ยะ ตัวสไนนี้โกงนะครับ อย่าให้เขายิงนะ เขายิงแรงมาก เราเก็บน้องกลับมาก่อน มีคนอยู่ข้างหน้านะ ใช่ป่าวะ ไม่มีครับ ไม่มี นี่ไง เจอแล้ว วาง skill ไว้ก่อน โอเค เก็บกลับมา โอเค โอเค เก็บกลับมาครับ อุ้ย โอ้โห โดนลุม จังหวะนี้ ถ้าไม่รีบเก็บ skill ก็น่าจะได้อยู่นะครับ เมื่อกี้ มีคนอยู่กับเรานะ ข้างๆ นี่ เขาอยู่ เข้าไปข้างหลังนะ เราขอมาข้างหน้าก่อน ตรงนั้นมีคนนะ ค่อนข้างหากันยากนะครับตอนนี้ เขายิงใครเอ่ย อุ้ย ผมแย่ละ ผมแย่แล้วครับ ผมแย่แล้ว โอเค เก็บได้2 3หรือเปล่า ไม่น่าได้นะครับ โอเค เพิ่มเลือดก่อน น่าจะได้อยู่ โอเค ได้อีกหรือเปล่า อีกหนึ่งคิว โอ้ โดนเขาเปิดอันตีนะครับ แหม จะได้คิวอยู่แล้ว โอเคมา น่าจะอยู่ข้างในนะครับ ตอนนี้ ไม่มี อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวเราต้องรีบขึ้นข้างบน อีกหนึ่งตัว โอเค ได้อีกหนึ่งคิวครับ มีคนอยู่ข้างๆนะครับ เกือบแล้ว เกือบแล้วเรา ยิง โอเค เก็บน้องกลับมานะครับ วาง skill ไว้ก่อน มาฝั่งนี้ โอเค ข้างหลังมีนะครับ แอบก่อน อุ้ย โดน sniper หลอย ไม่นะ ได้ยินเสียงอยู่ข้างหน้านะครับ ถ้าเล็งตรงหัวมันจะแรงขึ้นนะครับ เย้ 12 kill ชนะแล้วนะครับ ก็คือเราเก็บครบ 12 kill เราจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ แล้วเวลาเราชนะในโหมด Deathmatch นะครับ เราจะได้แต้ม 10 แต้มเลยนะครับ แต้มเกียรติยศครับ ใช่หรือเปล่า เราจะได้แต้มมา 10 แต้มเลยนะครับ ผมจะเรียกว่าแต้ม rank แล้วกันนะครับ เพราะว่ามันเหมือน rank นะครับ เราจะได้มา 10 แต้มเลย ซึ่งต่างจากโหมด team deathmatch นะครับ ซึ่งถ้า team deathmatch เนี่ยเราชนะนะครับ เราจะได้มาแค่8เหรียญนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่คนชอบครับ ถ้าเกิดชอบเล่นแบบยิงกันบ่อยๆยิงกันเยอะๆก็โหมดนี้ครับ แนะนำเลย โอเคครับ เรามาต่อกันโหมดที่2นะครับ ที่เปิดถัดจากโหมด deathmatch นะครับ นั่นก็คือโหมดยึดฐานที่มั่นนะครับ ฝ่ายยึดฐานที่มั่นนะครับ ก็คือถ้าเกิดใครที่สามารถยึดฐานที่มั่นได้ถึง 100% ก่อนนะครับ ฝ่ายนั้นจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ โหมดนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกดเล่นกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนฮีโร่ก่อนนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็นน้องคนนี้นะ ค่อนข้างระดับความยากค่อนข้างเล่นยากนะครับ ซึ่งผมชอบมากเลยตัวนี้ มาเริ่มกันเลย
Three, two, one.
โอเคครับ เริ่มมานะครับ เราก็ต้องไปถึงจุดฐานที่มั่นก่อนนะครับ ก็คือจุดที่จะให้เรายึดนะครับ ซึ่งใครที่ยึดถึง 100% ก่อนก็จะชนะนะครับ เราไม่จำเป็นต้องแช่อยู่ในวงนะครับ เมื่อเรายึดเสร็จแล้วเราสามารถเดินออกได้นะครับ วงมันก็จะยังทำงานอยู่ แต่ตอนนี้เหมือนมีคนเข้ามาอยู่ในฐานเรา โอเคครับ ได้หรือเปล่า โอเค เราไม่ได้คิวนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขอไปดัก ตรงนี้มีคนเกิดนะครับ มีคนเกิด อุ้ย ค่อนข้างแรงนะครับตัวนี้ ปึ๊บ โอเค ได้คิวไป ขึ้นข้างบนครับ มีคนอยู่ข้างบน โอ้โห 2 ตัวเลย ขอถอยก่อนครับ เราไม่ไหว โอเค มีตัวแท้งไปละ ไหวอยู่ครับตอนนี้ ถ้ามีอันติ เราโอเคอยู่นะครับ ใช้ skill ไปแล้ว โอเค ยิงครับ ตอนนี้ไหวครับ ตอนนี้ฐานที่มั่นเราก็ได้ 40% แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้เป็นฐานเขานะครับ ตัวเกาะ ผมค่อนข้างเกลียดตัวนี้นะ ตัวนี้เขาแบบรับมือยากจัดอะ เขาถึกมากเลยอะ มีคนเข้าไปข้างใน ปึ๊บ โอเค จัดการได้ครับ แอบจู๊ก่อน จู๊ก่อน ไปไหนแล้ว ตายแล้วนะครับ <coughs> ขอมาดักก่อน เขาน่าจะมาฝั่งนี้นะ มีคนเข้ามาแล้วครับเมื่อกี้ เอ้ย ไม่ใช่ ผมตาฝาด เขาอยู่ข้างบนนะครับ ต้องรอเขาลงมาข้างล่าง นี่ไง เจอละ ปึ๊บ ใช้ skill ไป wind walk แล้วก็หาที่ยิง โอเค 80% แล้วนะครับ อุ๊ย ขอหลบก่อน ปึ๊บ หลบ ตัวนี้ยิงแรงมากนะครับ ต้องหลบ หลบก่อน สวย สวยเลยเพื่อน ผมขอไปเพิ่มเลือดก่อนนะ
Your team is taking the objective.
โอเคครับ กลับมา ตัวนี้เขาค่อนข้างพิวนะครับ ค่อนข้างเร็ว หูพี่ ปึ๊บ ไม่โดน ครบ 100 แล้วนะครับ ครบ 100 ก็ชนะไปในตาแรกนะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับเกมที่2กันเลยนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวกดเริ่มกันก่อนเลยนะครับ เจอห้องแล้ว
Three, two, one.
สตาร์ท ไปแล้วครับ ตอนนี้ได้ห้องเดิมนะ เราต้องรีบเข้าไปนะครับ ยึดก่อนได้เปรียบนะ เขาอยู่ไหนเอ่ย เขาน่าจะมาฝั่ง เขาน่าจะมาข้างบนนะครับ เหมือนจะมาแล้ว เหมือนเขายิงข้างบนอยู่ เดี๋ยวผมขออ้อมไปข้างหลังเขาดีกว่า เขายึดฐานเรากลับแล้วนะ แต่เพื่อนเราก็ยังไม่ได้เข้าไปข้างล่างเลยนะครับ โอ้ ยิงหัว สวย กระสุนหมด รีโหลด ยิง สวยเพื่อน ยึดคืนครับ ยึดคืนแล้วค่อยวิ่งออกนะครับ ไป อุ้ย ขอกลับมาก่อน ฮิวก่อนนะครับ ตอนนี้เราสองคนยิงเพื่อน สวย <coughs> ขอโทษนะครับ เมื่อกี้แบบไม่สบายนิดหน่อย เขาอยู่ข้างบน เขายังไม่ลงไป สวยเลย เก็บคิวอีก1คิวครับ ข้างล่างมีครับ รีบลงไปเลย สวย 4คิวครับ วิ่งออกก่อน กลับมาหลบนะครับ หลบข้างบนก่อน มุมนี้ มุมนี้ เขายึดฐานเรากลับแล้ว สังเกตจากมุมข้างบนนะครับ มันจะเป็นเขากำลังลูกศรอะลูกศรเขากำลังแบบโหลดนะครับ เมื่อกี้ก็แปลว่ามีคนอยู่ใน ฐานเรา
Your team is halfway to victory.
ใครมาฝั่งนี้หรือเปล่า ไม่มีนะครับ ขึ้นเลย โอเคครับ ปึ๊บ เขาสตาร์ทเราไม่โดน จังหวะนี้แหละ วางตัวปลอมไป มาแอบข้างหลังนะครับ หาจังหวะดีๆยิงหัวนะ จะได้ damage แรงๆนะครับ สวยเลย ไปข้างล่าง สวย 6 kill แล้วครับ 6 kill ต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ 60% แล้ว เราจะชนะแล้วนะครับ หาจุดดักก่อน เขาโดนร่างปลอมเราระเบิดไปนะครับ เมื่อกี้ เล็งหัวนะครับ โอ้ยกระสุนหมด อย่าแย่งคิวเรา <laughs> โดนแย่งคิวนะครับ ผมต้องขึ้นข้างบนอีกนะครับ ข้างบนมีเพื่อนเราดักอยู่นะ ปึ๊บ เขาจะตายแล้ว ตอนนี้เขายังหาร่างเราไม่เจอนะครับ สวย
Is taking the
ตอนนี้ก็ได้ 90% แล้ว เราใกล้จะชนะแล้วนะครับ สวย 8 คิวแล้วครับ ต่อเนื่อง ปึ๊บ กดร่างปลอมไปก่อน เขาจะมองเราไม่เห็น โดนระเบิด 9 คิวแล้วครับทุกคน 100 ชนะไปนะครับ โอ้โห เกมนี้ก็ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากชนะขาดเกินไป เห็นไหมครับ เวลาเราชนะในโหมดของโหมดที่เล่นเป็นทีมอะครับ เราจะได้คะแนนได้ไม่เต็มนะครับ ก็คือเราจะได้แค่ 8 คะแนนนะ ถ้าเกิดเราไปได้ที่ 1 ในโหมด Deathmatch นะครับ เราก็จะได้ 10 คะแนนเต็มเลยนะครับ แต่ก็ถ้าเกิดเจอคนเล่นเก่งๆก็นั่นแหละครับ ก็ตามฝีมือ ถ้าเกิดได้ที่ 1 ก็ได้แต้มเยอะ เรามาดู โหมด Payload กันนะครับทุกคน โอเคครับ โหมดสุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเล่นให้ดูในวันนี้นะครับ ขอเปลี่ยนฮีโร่แล้วกัน ขอเปลี่ยนเป็น สกาดินะครับ โอเค กดเริ่มกันเลย เกมนี้ค่อนข้างเพลินนะครับ ผมก็เล่นแบบเพลินมากเลยนะครับ รู้ตัวอีกทีก็เติมไปด้านพาร์ทไปเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ติดมากนะครับ เล่นทุกวันเลยนะครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าเล่นสนุกมากนะครับ แบบเพลินดีนะครับ ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่นะ เล่นง่ายนะครับ ภาพสวยน่ารัก ตัวละครน่ารัก ภาพก็สวยอีกนะครับ เล่นง่ายด้วย โอเค เราต้อง โหมดนี้นะครับ ก็คือเราต้อง พยายามพารถเรานะครับ ให้ไปได้เปอร์เซ็นต์ที่เยอะที่สุดนะครับทุกคน แล้วเราสามารถไปขัดขวางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ โอเค เก็บไป1คิวครับ เราสามารถไปขัดขวางฝ่ายตรงข้ามได้นะครับ ไม่ให้เขาผลักรถนะ จับได้นะครับ โอเค คิวไปได้ เฮ้ย โอเคครับ เราสามารถไปขัดขวางได้ ถ้าเกิดเราขัดขวางฝั่งตรงข้าม รถเขาก็จะไม่เดินต่อนะครับ เราต้องพยายามไม่ให้เขาอยู่ตรงรถเขานะครับ โอเค ulti ไปได้1 kill ครับ เราจะใกล้จะตายแล้ว อุ้ยกระสุนหมด โอเคยังได้อยู่
Spree.
เพิ่มเลือดก่อนนะครับ ตรงนี้มีเลือดนะ ตอนนี้เราได้ 30-40% แล้วนะครับ เราค่อนข้างได้เปรียบนะครับ ตอนนี้ อุ้ยไม่โดนนะครับ สวย 6 kill ครับ ใช่หรือเปล่า ไม่รู้ได้กี่ kill แล้วลืมดูนะครับเมื่อกี้ พยายามเล็งหัวนะครับ ฮีโร่ตัวนี้ต้องเล็งที่หัวนะครับ ตัวละครถึงจะเห็นมีประสิทธิภาพได้เยอะที่สุดนะครับทุกคน ตอนนี้ดูเหมือนเขาจะไปก่อกวนฝั่งเรานะครับ ฝั่งเราไม่มีใครผลักรถเลยเหรอ เราต้องผลักรถก่อนนะครับ ตอนนี้ ไม่มีใครผลักรถเลยเพื่อน <coughs> โอเค งั้นผมต้องเป็นคนผลักรถแล้วครับ อันตีไปครับ เขาหลบอยู่หลังรถนะ สวย ยิงซ้ำ ไม่โดนอีก โอ้โห โอ้โห
50%.
เพื่อน ค่อนข้างต้องเล่นเป็นทีมนะครับ เกมนี้นะ เราจะคิวอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ต้องแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนะครับ ว่าใครจะเป็นคนผลักรถและใครจะเป็นคนไปขัดขวางฝั่งตรงข้ามนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ เรามีตัว sniper โอเค เรายิงหัวเขาได้นะครับ ตอนนี้รถเราก็ค่อนข้างที่จะเดินทางไปได้ไกลแล้ว ตอนนี้เราต้องขัดขวางฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ตอนนี้เพื่อนเราทำหน้าที่อยู่นะครับ จับไป โอเค ยิงช่วย1ตัวนะครับ กลับมา โอเค ยิงไป ตอนนี้รถค่อนข้างใกล้กันนะ เราสามารถช่วยได้นะครับ โอเค เรากลับมาที่รถก่อน เพิ่มกระสุน เราอยากเข้าไปยิงนะครับ ตอนเขาเปิดอันตินะครับ ตอนเขาเปิดหมอกนะ ตัวสไนเขาจะสามารถมองทะลุหมอกได้นะครับ อุ๊ย แรงอยู่เหมือนกัน อุ๊ย เขาไม่เห็นนะครับ เมื่อกี้ ถ้าเขาเห็นผม ผมน่าจะตายละ โอเค ยิงหัว ยิงหัว อีกนัดหนึ่งได้ปะ สวย โอเคครับ เรามีโล่ของตัวนี้อยู่นะครับ ค่อนข้างที่จะโกงนะตัวนี้ ยิงหัว เล็งหัว ยิงหัวไม่โดนเลย ไม่ โอเค เราหลบมาก่อน เราใช้ skill หลบได้นะครับ เมื่อกี้ เรายิงไม่โดนเลยครับ โอ้โห เพื่อน
Payload is approaching its destination.
โอเค สวยมากครับ เพื่อนเราแย่แล้วครับ ตอนนี้ เราสามารถออกมานี่แล้ววิ่งตัดขวา เอ้ย ตัดซ้ายออกมาได้นะครับ เราจะถึงรถเลย อันติไปก่อนครับ จังหวะนี้ อันติก่อนแล้วยิงซ้ำอีกท่านหนึ่ง เขาหลบอยู่ สวย เราใกล้จะชนะแล้วนะครับ รถเราได้ถึงเกือบ 90% เอ้ย เกือบ 100% แล้ว ชนะหรือเปล่า โอ้โห ชนะไปนะครับ เกมนี้ โอ้โห สกอร์นะครับ 100-60% นะครับ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยขาดเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ โหมดนี้ก็ค่อนข้างสนุกนะครับ แต่ต้องเล่นเป็นทีมกันนิดนึงนะ โหมดนี้นะครับ โอเคครับ เรามาอยู่กับเกมที่ 2 กันสำหรับโหมด Payload กันก่อนนะครับผม โอเค เจอห้องแล้ว
Three, two, one, start. Stay on beat or stay away.
โอเคครับ ตอนนี้เราขัดขวางเขาได้แล้วนะครับ <coughs> เขาเกิดแล้ว เราต้องรีบวิ่งก่อน เล็งหัวไว้นะครับ แรงนะครับ เล็งหัวตัวนี้ ขัดขวางเขาก่อน ยิงหัวซ้ำ อีกนัดหนึ่งได้ไหม โอ้โห เขายิงเราก่อนนะครับ แหม ตอนนี้รถเราก็ไปได้ไกลกว่านะครับ แต่เราต้องไปขัดขวางเขาอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวออกขวามาก่อน เหมือนเขาจะอยู่ตรงไอ้นี่นะครับ ตรงรถนะครับ อันตีไปก่อนครับ เผื่อโดน ไม่โดนเลยนะครับ ก็เกือบโดนเหมือนกัน ยิงหัว เล็งหัวครับ เล็งหัว damage แรงครับ เมื่อกี้ยิงว่าวไป2นัดนะครับ เมื่อกี้ โอ้โห ดักตรงนี้ก่อนครับ ปึ๊บ หลบก่อน โอเค เล็งหัวไป สวยครับ เข้ามาหลบก่อนครับ หลบก่อน หลบก่อน โอ๊ย โอ๊ย อย่า เก็บเลือด สวย ไม่มีใครไปผลักรถเลยเพื่อน ฝั่งเราไม่มีใครไปผลักรถเลยนะครับ น่าจะต้องเราแล้วล่ะครับ ทุกคน skill ไปก่อนครับ ยิงซ้ำครับ สวย <coughs> ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ไอ ผมไม่สบายนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ลุม สวยทุก สวยเพื่อนสวย ผลักรถครับ ผลักรถ ตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบอยู่นิดนึงนะ
Your progress has reached 50%.
ต้องรีบ โอเคครับ เก็บได้นะ โอ้โห และเขาน่าจะเปิดอันตินะครับ โอ้ย เกมนี้เพื่อนเราเขาไม่ค่อยมาอยู่ตรงรถเลยครับ เขาวิ่งไปไหนก็ไม่รู้ ค่อนข้างที่จะ น่าเป็นห่วงนะครับ สำหรับเกมนี้ว่าจะชนะหรือเปล่านะครับ เหมือนกับเขามารอดักนะครับ เล็งที่หัว เล็งที่หัว 2 นัด อยู่ไหนอีก ดักรอเลยครับ สกิลไปก่อน ยิงหัวอีกนัดหนึ่ง สวยครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นแวบๆ ไม่รู้เขาอยู่ไหนนะครับ ไหนเอ่ย อยู่ไหนเอ่ย อยู่นี่นะครับ ulti ไปก่อนครับ น่าจะโดนอยู่ ไม่โดน โอ้โห ulti ว่าไปทีนึงนะครับ จับเข้าไว้ เล็งที่หัวนะครับ โอเค เพื่อนเรายิงไป เขาอยู่ข้างล่างนะครับ เล็งหัว เล็งหัว สวย
Triple kill.
โอเคครับ ค่อนข้างที่จะ นำห่างแล้ว ตอนนี้ก็น่าจะชนะแล้วนะครับ แต่ต้องรอดูว่าฝั่งเขาจะมาขัดขวางเราได้หรือเปล่า skill ไปก่อนครับ เล็งที่หัวอีกนัดนึง สวย
Quadruple kill.
เล่นไม่ยากนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับ skill จับก่อนแล้วก็เล็งที่หัวนะครับ ลากเป้าไปที่หัว
Killing spree.
แล้วเขายิงแรงมากเลยนะครับ หลบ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 ดีๆนะครับ ตอนนี้ก็ เล็งที่หัว เล็งที่หัว อีกนัดหนึ่งโอเค 6 kill
Unstoppable.
โอเคครับ เรากลับมาที่รถต่อ
Your payload is approaching its destination.
เราจะชนะนะครับ 90% แล้วนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ โอเค จะชนะเปล่า 3 2 1 ulti
Hear me loud!
ปิดฉากสวยๆชนะนะครับเกมนี้สกอร์คือ 100-47 นะครับ ค่อนข้างที่จะขาดอยู่นะเกมนี้นะครับ โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำโหมดของเกม t3 arena นะครับ มีทั้งหมด 5 โหมดด้วยกันนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าเนี่ยเขาจะมีโหมดใหม่เข้ามาด้วยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามกันนะครับสำหรับใครที่อยากให้ทำคลิปแบบไหนออกมาอีกนะครับ สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย